สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายขุนช้างสะพานบุญคนรักช้างนะคะ พบกับเราบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ
Rồi. Rồi đủ rồi.
วันนี้มาอาบน้ำให้พ่อใหญ่ขุนช้างนะคะ
No.
วันนี้อาการเจ็บขาก็ดีขึ้นเยอะเลยนะคะ อาบน้ำ ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จะใส่ยานะคะ
Rồi đủ rồi.
นี่ค่ะเป็นพ่อใหญ่ขุนช้างของเรานะคะ ที่ตัวใหญ่อ้วนด้วยนะคะ คุณพ่อน้องใบบุญนะคะวัยห้าสิบเจ็ดปีค่ะ นี่พ่อใหญ่อยู่ใกล้ๆนะคะ
Rồi mà.มามาเดี๋ยวมา เดี๋ยวมามามา
กินน้ำนะคะ พ่อใหญ่ขุนช้างกินน้ำสะอาดนะคะ ไม่ยอมกินในถังนะคะ
ตักดิ เฮ้ยตักดิ Rồi mà. Rồi mà. Rồi. Rồi rồi. Rồi
ให้ขึ้นนะ <laughs> อยากไปแล้วนะ ไอไฟดับเพราะ
rồi. Rồi. Rồi rồi. Rồi.
ล้างแผลทำความสะอาดนะคะ เสร็จแล้วก็ไปทายาให้นะคะ รู้ยกขาให้ล้างด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ทายาให้พ่อใหญ่ขุนช้างนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ พามาผูกตรงนี้นะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ
那个
<laughs> กลัวยากลัวยานะคะ
มามา
ทายาล้างแผลแล้วก็ทายาเป็นอย่างดีนะคะ นะคะก่อนยา
เอามานี่
<laughs>
มา มามา เร็ววะ มา บอกจะจริงกันเลย
นี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นการดูแลรักษาทายาตอนเย็นๆค่ะ ทาทุกเช้าเย็นนะคะ ให้แผลหายเร็วๆค่ะ
อืม
<laughs> ยก
บ้า
ยกขา <laughs> ทางนี้เป็นทางที่ ตา ตาเพชรนะคะ ตา ตาข้างนี้จะมองไม่เห็นนะคะ นี่ค่ะโรคตาเพชรนะคะ จะมองไม่เห็นเลยนะคะ นี่ค่ะ ทายานวดด้วยนะคะ นวดขาด้วยนะคะ เพื่อจะให้เส้นขานะคะ ยืดหยุ่นง่ายนะคะ นี่ค่ะ นวดให้ทุกวันนะคะ วันนี้น้องครีมก็เอาอาหารมาให้แล้วนะคะ <laughs> ครีมเอาเอาให้ให้ พ่อขุนช้างแล้ว โยนให้พ่อขุนช้าง ค่ะครีมก็ไปเข็นอาหารมาให้พ่อขุนช้างนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้น้องครีมมาเลี้ยงช้างนะคะ เก็บเก็บกระปุกยาไปให้พ่อด้วยลูกเออเก็บกระปุกยานะคะ นะคะจะคอยดูแลความสะอาดตรงนี้นะคะ น้องครีมเป็นคนดูแลความสะอาดเลี้ยงพ่อขุนช้างนะคะ เพราะว่าเราต้องแบ่งหน้าที่กันค่ะ เพราะว่าพวกกี้ต้องทำภารกิจหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูน้องใบบุญนะคะ ตอนเย็นๆทำอะไรอยู่นะคะ เอ้ย น้องใบบุญทำอะไรอยู่คะ <laughs> วันนี้เล่นมวยปล้ำกับพ่อกี้ เมื่อยเลยนะคะ นี่ดูท่าทาง <laughs> จ๊ะเอ ไหนพ่ออยู่ไหน ดูอยากมาเล่นนะคะ อยากออกมาเล่นแล้ว อยากออกมาเล่นแล้วนะคะ เดี๋ยวพ่อกำลังตัดสับปะรดมาถึงนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยพ่อจะพาเล่นนะคะ โอ้อยากออกมาแล้วนะคะ ดูนะคะ เอาขาออกมาข้างหนึ่ง <laughs> ติดขาลูกติด ถอยลูกถอย ดูน้องใบบุญของเรานะคะ ดูนะคะนี่นี่เป็นท่างอนท่าโกรธเลยนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะก้นที่โด่งเลยนะคะ โอ้ เนี่ยเขาไป เล่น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  ไหน ใบบุญ <laughs> เป็นไรลูกเหนื่อยแล้วค่ะ โอ้ เราเล่นกับพ่อกี้อยู่นะคะ มาดูน้องใบบุญของเรานะคะ จะขึ้นต้นไม้นะคะ อยากเล่นนะคะ หานอนหรือเปล่าลูก ใบบุญ นะคะมาดูน้อง น้องใบบุญกับแม่เหมยนะคะ ตอนนี้ก็กินอาหารแล้วนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ จะกินหรือจะเล่นนะคะ โอ้อยากนอนนะคะ อยากนอนนี่นอนเลยนะคะ ทับเลย ทับอาหารแม่เลยนะคะ ไม่สนใจแม่กินเลยนะคะ นี่เล่นแล้วนะคะ นี่ความน่ารักของน้องนะคะ วันนี้ตื่นแต่เช้านะคะ สงสัยจะอยากนอนแล้วนะคะ เล่นกับพ่อเหนื่อยก็อยากนอนประมาณนี้นะคะ ความน่ารักของน้องนะคะ ดูนอนกินนะคะ นอนกินเลยนะคะ ใบบุญอยากนอนนะคะ นี่ น่ารักมากเลยนะคะ ดูเล่นอาหารแม่เลยนะคะ เนี่ยที่นอนเยอะแยะไม่นอนนะคะ มานอนทับอาหารแม่นะคะ ดูน้องใบบุญของเรา ดูนะดู <laughs> แม่ดึงออกกินไม่ได้นะคะ นอนทับ ก็จะประมาณนี้นะคะ เวลาพ่อเอาอาหารให้กินน้องใบบุญจะเล่นก่อนนะคะ จะเล่นอาหารแม่นะคะ ทั้งนอนทับทั้งเล่นทั้งเวียงเต็มที่นะคะ ก็กระจายไปเต็มบ้านเลยนะคะ แม่หมวยก็กินอาหาร เล่นไม่พอทั้งฉี่ทั้งอึใส่เลยนะคะ ตอนนี้โอ้เต็มที่เลยนะคะนะคะ ก็จะฉี่ก็จะอึใส่เลยนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ ที่ฉี่ที่อึเยอะแยะไม่ไม่อึนะคะ มาอึใส่อาหารแม่นี่ประมาณนี้นะคะใบบุญของเรา ดื้อประมาณนี้จะซนประมาณนี้นะคะ ดูนะคะ หันไปใส่เลยนะคะ ประมาณนี้จริงๆนะคะ ไม่ดื้อเทลูก ที่ฉี่ที่อึเยอะแยะไม่ทะไม่อึนะคะอึใส่อาหารแม่เลยโอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตทำความสะอาดแป๊บนึงนะคะ นี่ฉี่อึเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะกินอาหารนะคะ ตอนนี้กินหญ้าเป็นแล้วนะคะ น้องใบบุญของเรากินหญ้าเป็นแล้วนะคะ ดูนะคะ กินโชว์เลยนะคะ ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศค่ะ ชมคลิปของเราแล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยนะคะ ตอนนี้ยอดซับก็ยังไม่เยอะนะคะ ก็ดีใจกับช่องพลายหม่ำ Channel นะคะ ที่มียอด sub ทะลุหนึ่งแสน sub นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีทุกท่านนะคะ ที่เมตตากดไลค์กดแชร์กด คลิปของเรานะคะ จนยอด sub ขึ้นได้เป็นแสนนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ ดูน้องใบบุญ อึยังไม่เสร็จนะคะ ยังอึอีกนะคะ ยังไม่เสร็จเลยนะคะ เดิน พอฟฟี่ก็ตัดอาหารมาแล้วนะคะ เก็บอึร้องด้วยนะ อ่า ทำความสะอาดนะคะ ไม่งั้นน้องจะเหยียบจะเล่นนะคะ วันนี้พันหมวยก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ นี่เด้ อึตรงนี้ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คลิปของเรานะคะ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you very much for watching. Have a nice day. See you here again please. Bye bye. สวัสดีค่ะ